สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ ห้าร้อยห้าสิบหก กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางนะครับผมของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับ แล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ไลน์แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับ ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบนะครับผมดูให้ถูกใจว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้นะครับไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้คือหมายเลขที่ยี่สิบสี่ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับผมพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์นะครับผมที่พี่ๆได้เช่าบูชาไปจากทางช่องของผมนะครับผมก็จะได้รับตรงตามในคลิปวิดีโอที่ได้เช่าบูชาไปกันอย่างแน่นอนนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันใน อี พี นี้กันเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมจะเป็นนะครับปิดตาวัดสะพานสูงนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมปี สองพันห้าร้อยสิบ นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับสององค์แบบนี้นะครับผมชุดนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับสำหรับปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงหมายเลขที่หนึ่งนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับจะได้สองรายการเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ลงกล้องให้ดูกันที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมชุดนี้จะมีสององค์นะครับผม ท่านใดอยากดูรูปภาพนะครับผมเพิ่มเติมนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับ ปิดตาปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงอันนี้เป็นองค์แรกนะครับผมถัดมานะครับผมก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับผมในชุดนี้นะครับผมเนี่ยนะครับ ชุดนี้จะมีสององค์นะครับพี่ๆนี่นะครับผม ลองดูลองชมกันได้ครับผมผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขสองนะครับผมจะเป็นพระพุทธชินราชนะครับผมเป็นพิมพ์อินโดจีนนะครับองค์นี้ผมได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระพุทธชินราชนะครับพี่ๆพิมพ์อินโดจีนนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม เปิดแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับเป็นพิมพ์อินโดจีนนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับนะครับผมพระพุทธชินราชพิมพ์อินโดจีนหมายเลขที่สองนะครับถัดมานะครับผมเป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองนะครับพี่ๆองค์นี้อยู่ในเลี่ยมสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองนะครับผมนี่นะครับผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับฝั่งตะกรุดหนึ่งดอกตรงนี้นะครับผม หกร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมรายการหมายเลขที่ สามนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับผมหรือว่าหลังยันสุกิติมานั่นเองนะครับผมนี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับ พระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีรายการหมายเลขที่สามนะครับถัดมานะครับผมเป็นรายการที่สี่นะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญพุทธคุณซ้อนนะครับผมหลวงพ่อทวดหลวงพ่อทิมนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมองค์นี้สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ เหรียญพุทธคุณซ้อนนะครับผมหลวงพ่อทวดหลวงพ่อทิมนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม ดูนะครับผมดูกันชัดๆเลยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่สี่แล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับผมเป็นเหรียญพุทธคุณซ้อนนะครับ ปีศูนย์เก้านะครับพี่ๆนี่นะครับสถูปหลวงพ่อทวดนะครับผม วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับพี่ๆ ดูนะครับผมดูกันชัดๆเลยนะครับผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลงกล้องให้ดูเลยนะครับผมหมายเลขนี้สี่ร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นสมเด็จนะครับ พิมพ์พิเศษนะครับผมวัดไร่ขิงปีสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับนี่นะครับผมวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จพิมพ์พิเศษวัดไร่ขิงนะครับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขห้านะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมดูนะครับ ดูเนื้อหามวลสารกันได้เลยนะครับผมเป็นสมเด็จวัดไร่ขิงปีหนึ่งสี่นะครับ นี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับเป็นรายการหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับพี่ๆนี่นะครับสองห้าหนึ่งสี่นะครับ สมเด็จพิมพ์พิเศษนะครับผมวัดไร่ขิงนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับ ดูนะครับผมดูกันชัดๆเลยนะครับผมผิวสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ ท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่หกแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นจอบใหญ่นะครับผมหลวงพ่อไผ่นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับจอบใหญ่นะครับผมหลวงพ่อไผ่วัดกำแพงนะครับรายการหมายเลขที่หกนะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสามร้อยบาทนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ เป็นจอบใหญ่นะครับผมหลวงพ่อไผ่นะครับพี่ๆ ที่ระลึกนะครับผมปีพศนะครับสองสี่เจ็ดแปดนะครับผม ดูนะครับผมดูกันชัดๆนะครับผมเป็นหล่อโบราณนะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อไผ่วัดกำแพงนะครับพี่ๆ นี่นะครับ แบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่เอ่อสามร้อยบาทนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นปิดตาปลดหนี้ปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้นะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตาปลดหนี้นะครับเป็นเนื้อผงเกสรนะครับพี่ๆฝังตะกรุดหนึ่งดอกตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ หลังยันนะนะครับผมนี่นะครับหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ รายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่เจ็ดนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขแปดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ปลดหนี้เหมือนกันนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อก้นครกนะครับองค์นี้ก็หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับดูนะครับผมฝังตะกรุดหนึ่งดอกตรงนี้นะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่แปดแล้วนะครับผมดูนะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันนะนะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ หกร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขเก้านะครับผมคู่นี้แบ่งปันให้คู่กันนะครับอันนี้ผมไม่ทราบที่ทั้งสองเลยนะครับผมนี่นะครับคู่นี้นะครับผมเอาไปในราคานะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับเป็นเนื้อโลหะทั้งคู่เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมหมายเลขเก้านี่ครับผมคู่นี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับ เหมือนจะเป็นเนื้อสำริดเงินเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมดูนะครับ เป็นพระเนื้อโลหะทั้งสององค์นะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมท่านใดอยากชมรูปภาพนะครับผม สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่เก้านะครับผม ถัดมานะครับผมก็จะเป็นพระปิดตานะครับ นี่นะครับผม รายการนี้นะครับผมคู่นี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขที่เก้านะครับผมดูนะครับมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม รอยจานรอบองค์พระเลยนะครับผมรายการหมายเลขที่เก้านะครับผม สวยงดงามตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขสิบนะครับผมเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับสององค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับปิดตาพ่อแก้วนะครับผมวัดเครือวันชลบุรีนะครับเป็นพิมพ์หลังแบบนะครับผมทั้งสององค์นะครับผมหมายเลขที่สิบนี้นะครับผมคู่นี้นะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการหมายเลขที่สิบนี้นะครับผมปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้ครับผมอันนี้เป็นองค์แรกนะครับผมถัดมานะครับผมก็จะเป็นอีกองค์นึงนะครับผมองค์ที่สองนะครับ นี่นะครับ องค์นี้จะขนาดใหญ่กว่านิดนึงนะครับพี่ๆนี่นะครับผม ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ดูนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังแบบนะครับพี่ๆนี่นะครับสวยๆเดิมๆครับผมรายการนี้นะครับ ท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามมากันได้ครับคู่หมายเลขนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นปิดตาตุ๊กตาใหญ่หลวงปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้สามร้อยบาทนะครับอยู่ในกล่องแบบนี้เลยนะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม มวลสารนะครับผมเดิมๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันสักครู่นะครับผม รายการนี้เป็นหมายเลขสิบเอ็ดนะครับพี่ๆถ้าหากสนใจอย่าลืมแจ้งเป็นหมายเลของค์พระที่ถูกใจนะครับผมแล้วก็แจ้งเป็น อี พี ที่ถูกใจไว้กันด้วยนะครับผมผมจะได้ทราบนะครับผมว่าพี่ๆสนใจหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับนี่นะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผม ใต้ฐานจะมีฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะครับสำหรับปิดตานะครับผมตุ๊กตาใหญ่นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมถัดมานะครับหมายเลขสิบสองนะครับเป็นพระฉลองพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผมเป็นเนื้อเอ่อเหมือนจะเป็นเนื้อดินนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมองค์นี้สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขสิบสองนี้นะครับรายการที่สิบสองนี้สามร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระฉลองพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผมนี้นะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ หมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผม นี่นะครับ ดูให้ชอบนะครับผมดูให้ถูกใจนะครับผม พระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรหมายเลขสิบสามนะครับผมรายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญอาจารย์ฟั่นปีศูนย์เจ็ดนะครับผมรุ่นแรกนะครับผมนี่นะครับ เปิดให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับนะครับผมพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผม นี่นะครับวัดป่าถ้ำขามนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ รายการหมายเลขที่สิบสามนี้นะครับผม เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ นี่นะครับผมเป็นรุ่นแรกนะครับผมสิทธอนะครับผมปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ จังหวัดสกลนครนะครับผมนี่นะครับวัดป่าถ้ำขามนะครับ แบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะครับผมหมายเลขที่ สิบสี่นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ รายการที่สิบสี่แล้วนะครับผมดูนะครับผมดูผิวกันชัดๆเลยนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับ นี่นะครับผมผิวด้านหลังนะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญพระปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะครับหมายเลขที่สิบสี่นะครับผมรายการถัดมาครับหมายเลขสิบห้าครับผมคู่นี้นะครับจะเป็นพ่อทวดกล่องไม้ขีดแล้วก็จะเป็นพระกิ่งนะครับผมชินนบัญชรนะครับพี่ๆนะครับผมพ่อทวดกล่องไม้ขีดแล้วก็พระกริ่งนะครับคู่นี้นะครับผมออกไปในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขที่สิบห้านี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่พ่อทวดกล่องไม้ขีดกันก่อนเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการหมายเลขที่สิบห้านี้นะครับผม ดูนะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดกล่องไม้ขีดนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมด้านหลังนี้เนี่ยเหมือนจะเป็น รูปทรงเจดีย์เลยนะครับพี่ๆ เป็นหลวงพ่อทวดกล่องไม้ขีดนะครับผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบห้านะครับผมท่านใดดูแล้วถูกใจนะครับก็อย่าลืมแจ้งเป็นหมายเลขกันด้วยนะครับผมถัดมาก็จะเป็นพระกิ่งนะครับผมนี่นะครับ ชินบัญชรนะครับพี่พระกริ่งองค์นี้นะครับผมเขย่าด้านในมีเสียงกริ่งนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับหมายเลขสิบห้านี้นะครับผมคู่นี้สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สี่ร้อยบาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นใต้ฐานนะครับ เหมือนจะเป็นมีใต้ฐานเป็นก้นทองแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ เขย่ามีเสียงด้านในด้วยนะครับผมเป็นเสียงกริ่งนะครับ ถัดมานะครับผมคู่นี้เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกันสองเหรียญนะครับผมคู่หมายเลขสิบหกนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดหนังหลังยันสี่นะครับผมจะมีสองเนื้อแบบนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูกันที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมนี่นะครับ ดูนะครับผมดูกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่สิบหกนี้นะครับผม เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมหลังยันสี่สองเหรียญนะครับ ดูนะครับผม นี่นะครับด้านหลังนะครับผมจะเป็นหลังยันสี่นะครับ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการเลยนะครับพี่ๆแต่ละองค์นะครับผม ถัดมาก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับคู่หมายเลขสิบหกนี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ดูนะครับผมอันนี้เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับผม ดูกันชัดๆเลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดหนังหลังยันสี่นะครับผม ดูนะครับผมนี่นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาการามนะครับหมายเลขที่สิบเจ็ดนี้นะครับผม องค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อกลั่นนะครับ ปีสองสี่หกเก้านะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ดูนะครับผมดูกันชัดๆเลยนะครับถ้าหากว่ายังดูไม่ชัดนะครับผมสามารถทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผม มีให้รับชมทุกรายการนะครับอันนี้เป็นเหรียญพ่อกลั่นนะครับผมปีสองสี่หกเก้านะครับแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขสิบแปดครับผมจะเป็นเหรียญพระครูรุ่งวัดท่ากระบือนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญพระครูรุ่งวัดท่ากระบือนะครับผมหมายเลขที่สิบแปดนี้นะครับผมนี่นะครับสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม เป็นปีสองสี่แปดสี่นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ มีหูห่วงเดิมด้วยนะครับผมเหรียญพระครูรุ่งวัดท่ากระบือนะครับผม หมายเลขที่สิบแปดนี้นะครับผม นี่นะครับ สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขสิบเก้าแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นพระผงหลวงปู่เผือกนะครับองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับพระผงหลวงปู่เผือกหมายเลขที่สิบเก้านี้นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผมสวยงดงามแบบนี้นะครับ เป็นพระผงนะครับผมหลวงปู่เผือกนะครับ หมายเลขที่สิบเก้านะครับผมอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับ สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบนะครับรายการนี้นะครับผมจะเป็นนะครับหล่อโบราณหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่นสองนะครับพี่ๆองค์นี้สามร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อทานะครับผมวัดพะเนียงแตกนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมนี่นะครับสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมนะครับสามร้อยบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นปิดตายันดวงเล็กนะครับผมกูโต๊ะนะครับองค์นี้หกร้อยบาทนะครับผม นี่นะครับปิดตายันดวงเล็กนะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงเล็กนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ อยู่ในเลี่ยมเลยนะครับผม ถัดมานะครับหมายเลขที่ยี่สิบสองครับผมรายการนี้ก็จะเป็นนะครับพระผงของขวัญครับองค์นี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับผม สำหรับพระผงของขวัญรุ่นแรกนะครับผมพ่อสดวัดปากน้ำนะครับหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับผมนี่นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะครับผมรายการรองสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับผมจะเป็นพระศิวลีหลังยันนะนะครับองค์นี้นะครับผม เอ่อสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระศิวลีหลังยันนะนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีหมายเลขที่ยี่สิบสามนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆองค์นี้เลยนะครับสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับเป็นพระศิวลีนะครับผมเอ่อเม็ดข้าวนะครับผมหลังยันนะนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับนี่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวแบบนี้เก่าๆเลยนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆนี่นะครับวันพญาวันนะครับปีสองห้าสามหกนะครับผมนี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อเกษมวันพญาวันนะครับพี่ๆปีสองห้าสามหกนะครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับเป็นรุ่นหน่วยรบนะครับผมรอหนึ่งเจ็ดพันสองนะครับผมลำปางนะครับ สวยงดงามนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากยังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมแล้วก็กดปุ่มติดตามนะครับผมอย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางนะครับผมของเก่าเก็บสะสมนะครับผมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนเป็นพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วสนใจนะครับผมชอบใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาหรือว่าอยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับสอบถามมาก็ได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมที่สำคัญนะครับผมจะส่งให้ฟรีด้วยนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ